การสร้างนิสัยใหม่ๆ เป็นเรื่องยาก แต่เราสามารถฝึกฝนกันได้ครับ เคยได้ยินทฤษฎี 21 วันไหมครับ ทฤษฎีที่จะเปลี่ยนเราเป็นคนใหม่ เพื่อให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นครับ โดยที่มาของทฤษฎี 21 วันเปลี่ยนนิสัยนี้ เริ่มต้นจากดร.แม็กซ์เวลล์ มอลต์ตีพิมพ์ในหนังสือชื่อ Psycho Cybernetics ว่าการกระทำของเราจะตกตะกอนเมื่อทำซ้ำๆจนกลายเป็นนิสัย หากทำต่อเนื่องกันเป็นเวลา 21 วันขึ้นไปครับ ซึ่งในช่วง 21 วันจะมีลักษณะอาการอะไรกันบ้างที่มักจะเกิดขึ้น ไปดูกันครับ ในวันที่ 1-3 วันที่เรามีไฟ พร้อมที่จะทำสิ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลง พอเริ่มเข้าสู่วันที่ 4 หลายคนล้มเลิกความตั้งใจก็ในช่วงนี้แหละครับ เช่น เมื่อเราผ่านการนอนตื่นเช้ามาได้ 3 วัน วันที่ 4 ก็อยากจะขอสายสักวันเถอะ แบบนี้คือกลับไปเริ่มนับวันที่ 1 ใหม่นั่นเองครับ พอเข้าสู่วันที่ 11 ให้สังเกตว่าเราเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง จากการทำซ้ำๆ ร่างกายจะเริ่มปรับตัว ไม่งอแงอีกต่อไป วันที่ 15 ถึงวันที่ 20 ถึงตอนนี้ เราจะสามารถทำสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ได้อย่างอัตโนมัติแล้วครับ และวันที่ 21 ความสำเร็จมาถึงแล้วครับ สิ่งที่เราเพียรทำมาตลอดได้กลายเป็นนิสัยใหม่ของเราไปแล้ว โดยทฤษฎี 21 วันนี้ เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้กับหลาย ๆ เรื่อง รวมถึงเรื่องเงิน เช่น นิสัยการออมเงิน การลดรายจ่าย รู้จักจัดสรรเงินเพื่อลงทุนอย่างสม่ำเสมอ TTB เรามีผลิตภัณฑ์ทางการเงินให้คุณได้เลือก เพื่อสร้างวินัยการออมและลงทุนให้การเงินดีขึ้นได้ เช่น บัญชี ttb No Fix บัญชีที่เป็นตัวช่วยในการเริ่มต้นการออมสำหรับคุณ หรือ ttb Smart Port กองทุนรวมที่ง่าย สบายใจ มีผู้เชี่ยวชาญวางแผนและบริหารกองทุนให้ ใครๆก็เริ่มลงทุนได้แค่ 1 บาท พร้อมช่วยสร้างวินัยการลงทุน ด้วยบริการลงทุนรายเดือนอัตโนมัติ มาเริ่มเปลี่ยนสร้างวินัยทางการเงินให้ชีวิตทางการเงินดีขึ้นกันเถอะครับ
TMB และธนชาตเปลี่ยนเป็น ttb เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น